สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จับดีๆเนี่ย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อกับบรรยากาศค่ำแล้วพี่น้อง ประมาณสิเข้าหกโมงแลงแล้วเนาะ ก็มื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้อง เมียนเฮือนเมียนซานเนาะเพราะว่ามื้ออื่นอ่า บุญบ้าน บุญกองข้าว บ้านเฮานี่แหละพี่น้องหลายๆบ้านเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็เหลือแต่บ้านเฮานี่แหละยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ เมียนเฮือนนั่นแหละเพราะว่ามื้ออื่นก็บ่ย้านว่ามีแขกมีคนมานะ ก็เลยเมียนเนาะ <laughs> เด็กน้อยขี่รถถีบแล้วก็พากันปีนหลังกา <laughs> มื้อนี้ก็หลังจากเมียนเฮือนแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปสีข้าวเนาะอันป้าสีท่าอยู่ก็สิแล้วแล้วเพิ่นสีหั้นได้เต้าหนึ่งเลย อุ้ยตากล้องก็บอกให้จับเที่ยงๆ <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศก็พอดีเย็นเนาะพี่น้องส่วนกลางเว็นน่ะร้อนร้อน ก็มันเซาหนาวได้หลายมื้อแล้วเนาะ ร้อนแล้วก็มีแรงเติบแหล้ว แข้งขาบ่ได้แตก <laughs> ก็ไปสีข้าวพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ป้าสีท่าอยู่เนาะสิแล้วแหละ ข้อยก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้หาอยู่เรือนเบิดมื้อพี่น้อง สาวอายกล้อง อ่าลืมบอกเนาะพี่น้องมันก็สิบ่ได้ยินเด้อเพราะว่าเสียงครกสีมันดังเนาะ สิบ่บ่ค่อยได้ยิน มันสิได้ยินเสียงโอ้โอ้ เพิ่นสีจนสิเบิดเป่าเลยพี่น้อง ฮ้าน พอดีเป็นสุดท้ายเลย สีจักเต้า สีจักเต้า สีสองเต้า เต้าเดียวแหละแกบมันบ่เบิดพี่น้องก็เลยสีสองเต้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะเต้าทำมิดว่าข้าวมันสิได้งามส่ำใด ไม่สวยแล้วค่ะ แกบก็บ่อยากมีปานใด ค่ะ งาม ทำแก่พี่น้องเอ้ย ฮะ บ่ได้เจ็บ คำบ่เอาไม้มานะเพิ่นก็สิแค้นเข้าพี่น้อง อันนี้เป็นเหล้าเข้าเพิ่น <laughs> เอาใส่ตารางแหละพี่น้อง มันบ่มีเหล้าเนาะ บ่มีเหล้าแล้วก็เอามาอันใส่อันนี้ไว้พี่น้อง เออ ข้าวลาวก็ ทั้งหมดก็ได้หกสิบเป่า มีแต่กากระต่ายบักใหญ่บักใหญ่ ถ้าฝนตกนี่ก็เปียกเบิดเลยแถวนี้พี่น้อง ข้าวเป่าหนึ่งพี่น้อง ตกมาเป็นข้าวสารก็ได้แต่ทางหนึ่งแล้วก็ ปลายมันเนาะ ปลายอันนั้นก็ โตนั่นแหละพี่น้อง จักครึ่งหรือบ่แหละ ถ้าสีอีกเต่าที่สองก็มันก็เม็ดข้าวมันก็อยากลีบลงแน่ มันก็ได้น้อย เข้าได้ แห้ง ตอนนี้กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้าวเขาเองนี่แหละ ครั้งที่สอง ได้ตอนนี้ ข้าวก็บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ยมัน
คนดอกหำเด้อ
พ่นปีนี้ก็พ่นอะไรหรอฮะอยากดำๆแน่นะ มันบ่สวยเลย ข้าวผู้อื่นนะขาวขาว กินอยากตุตุ <laughs> ปกติข้าวใหม่มันชอบ อันนี้มันกลิ่นมันตุ้งตุ้งตุ้ง หรือว่ามันผ่านการกลั่นตรองฮ้อนมา <laughs> บัดนี้ก็สิเอาเมื่อ บัดนี้ก็สิเอาเมื่อเฮือนพู้นแหละพี่น้องเอาไว้หมาเนาะ หมาบุญมื้ออื่นนั่นแหละกับหมากินเองเนี่ย ภายในข้าวเปาหนึ่งอันนี้ก็ได้อยู่ ประมาณอัน บ่ฮอดทิศชำนา ยะนี่ก็ได้ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาสีข้าวนี่แหละ มื้ออื่นไผว่างก็มาเด้อมาลิ้นบุญนำกันแต่บ่มีซี้นให้กินเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เอาอยู่ไสก็บ่ได้เนาะซี้นก็ได้มันบ่พอกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี